ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สี่มิถุนายนหกแปดลาวพัฒนาออก สามสองเก้า หกสองหก ครับเลขล่างก็ออกเก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมากันรุดเลยพี่น้อง นะครับ วันพุธที่สี่มิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สี่ สี่กับบ่มาสามกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าอันสามสอง อันพี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ หรือกับทั้งไหนอีกพี่น้องเพิ่นเอาเป็นเลขล่างไหมเลขหลักแสนหลักหมื่น ครับสามสอง นะครับ เข้าตรงๆเลยนะพี่น้อง ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ใกล้หน่อยพี่น้อง ใกล้ไรก็มั่วๆนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด สี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับส่วนปูจับคู่ได้พี่น้อง หกสาม เจ็ดสาม แปดสามนะครับ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ นะครับ หกห้า เจ็ดห้า แปดห้านะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นที่สี่เนาะพี่น้อง หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ ลักหากเบิ่งไว้น้ำได้พี่น้องเด้อ หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าน้ำนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาพี่มักตัวใดกับพิจารณามึงนะพี่น้อง ครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่หกมิถุนายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะหกสามเจ็ดสามแปดสาม หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ หกห้าแปดเจ็ดห้าแปดห้า ครับเน้นหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เนาะพี่น้อง ครับ เอาพระเตรียมหัวใจเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปูบนทรงมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาหกมิถุนายนหกแปด สี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง หกสามเจ็ดสามแปดสามหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ หกห้าเจ็ดห้าแปดห้านะครับสูตรใหม่ เอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปูประกาศเขียนตัวน้อยๆพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม